ยืนยันแล้ว Nothing Phone 2 จะใช้ชิปเรือธง Snapdragon 8 Series มีข้อมูลออกมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ว่าจะเปิดตัว Nothing Phone 2 ในช่วงปลายปีนี้ครับ ซึ่งยังมีรายละเอียดออกมาไม่มากนักครับ แต่ล่าสุดก็ได้มีการยืนยันชิปเซตที่จะใช้แล้วครับว่าเป็นชิประดับเรือธงอย่าง Snapdragon 8 Series ครับ โดยทาง Carl Pei CEO ของ Nothing ได้แชร์ภาพที่เขาถ่ายร่วมกับ R. Almond CEO ของ Qualcomm ที่ถือเสื้อสีแดงระบุชื่อ Phone 2 พร้อมเลข 8 อย่างชัดเจนเลยครับ และในแคปชั่นของ Carl Pei ก็ระบุสั้นๆว่า Snapdragon 8 Series LFG หรือ Snapdragon 8 Series กันเถอะอีกด้วยครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันรุ่นที่จะใช้นะครับ แต่คาดว่าคงเป็น Snapdragon 8 Gen 2 ตัวแรงที่เราเห็นอยู่บนสมาร์ทโฟนเรือธงในรุ่นปีที่แล้วครับ ซึ่งก่อนหน้านี้Carl Pei เคยออกมาเผยว่าจะเปิดตัว Nothing Phone 2 ในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปีนี้ ซึ่งเป็นช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน ซึ่งในช่วงนี้ก็อาจจะมีชิปเซ็ตรุ่นอัปเกรด อย่าง Snapdragon 8 Plus Gen 2 เปิดตัวเหมือนกับทุกๆ ปีที่ผ่านมาครับ ซึ่งการที่Carl Pei ยังไม่ได้ระบุชื่อชิปเซ็ตแบบตรงๆ ไปเลยนั้น อาจเป็นเพราะเก็บชิปรุ่นใหม่ไว้ใช้ด้วยก็เป็นได้ครับสำหรับ Nothing Phone 1 สมาร์ทโฟนรุ่นแรกของแบรนด์ เปิดตัวมาพร้อมกับชิปรุ่นกลาง อย่าง Snapdragon 778G เพราะให้ประสิทธิภาพที่เพียงพอครับ แต่ถ้าในปีนี้มีการใช้ชิป Snapdragon 8 Series ก็น่าจะดีไม่น้อยเลยนะครับ
ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ